โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่กันที่เว็บของ วี ไอ พี Store Shop นะครับผมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดฟรีทุกคนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่หาลิงก์เข้าเว็บอยู่นะครับผมได้ทำการแปะไว้ที่ คอมเมนต์นะครับผมสำหรับลิงก์เข้าเว็บ วี ไอ พี นะครับทุกคนก็สามารถกดเข้าเว็บได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่สมัครที่เพิ่งสมัครเข้ามาเว็บนะครับผมหรือว่ายังไม่ได้สมัครนะครับผมและอยากรู้ว่าเว็บมีอะไรบ้างผมสามารถ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ผมรีวิวเว็บไปได้นะครับทุกคน ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ลิงก์เข้าเว็บนะครับผมสำหรับ เติมโค้ดเดี๋ยวเราไปเติมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็เกินกันยาวเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ โอเคนะครับผมก็สำหรับตรงนี้ทุกคนก็กรอกโค้ดตามผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับรหัสโค้ดวันนี้ก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนเป็น วี ไอ พี พี เอ็น เจ สี่ นะครับผมก็ กดตรวจสอบได้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคนแอปโค้ดสำเร็จนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเช็ค โค้ดฟรีเราที่บัญชีตรงนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะผมห้า point นั่นเองนะครับ ก็สำหรับโค้ดฟรีนะผมก็อย่าไปอย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับทุกคนก็อยากให้ไปแจกเว็บอะไรนะผมสามารถลองคอมเมนต์ดูได้นะผมเดี๋ยวผมจะลอง ไปดูนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมมีประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ